สวัสดีครับผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และ Channel YouTube IMANE Thailand ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับในการแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League 2022 นัดแรกนัดเปิดสนามเลยนะครับวันนี้ครับ ในของกลุ่ม B นะครับมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นครับพบกับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับ หัวหนีมา คืนมาโดนแซงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับสุภกรพาไปมีพื้นที่แล้วลูกหนีโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ยัดมาเก็บบอลได้ครับ จะพลิกเล่นเอง ยกมาแม่นครับลูกนี้ถึงแล้วตวัดเข้ามาสไลด์เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้โห หมายเลข19นะครับ อาชิตะนพพวงครับ ดูอีกครั้งครับ บัณฑิตนะครับ สุดเหยียดแล้วตวัดเข้ามา นี่ครับ สไลด์เข้าประตูไปเลยครับอาชิตะ ราชพฤกษ์ขึ้นนำแล้วครับนาทีที่7ให้ดิษกร พาไปได้มีพื้นที่ซ้ายลูกนี้ยังติดเซฟเตชินซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เริ่มมาเป็นชุดแล้ว นี่เป็นลูก ขึ้นนำ 2-0 นะครับ ยิงส่วนตัวผู้รักษาประตูไปเลยครับทางสุภกร ยัดเข้ากลางมีพื้นที่แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับทีเด็ดกับพวกเขาครับ ต้องชมสุภโชคด้วยนะครับจังหวะนี้ตาเหี่ยวเนี่ยมองแล้วครับ นี่ไม่มีใครประกบอยู่ตรงนั้นครับ ขวาลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ทางกิติภัทระ เทนจรครับ ไหลมาแต่มานาทีขวาลูกนี้สุดท้ายหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ก็เป็นมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับที่ออกนำมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น2-1ครับ ครึ่งหลังเป็นเซนต์จอห์นครับเขียนลูกร่วมเล่นครับ ในเสื้อสีส้มนะครับ ศิริชัยครับอยู่ที่บอลไม่เล่นครับ ปล่อยให้เพื่อนซ้ายลูกนี้ยังติดราชพฤกษ์จะสวนขึ้นมาเร็ว บัณฑิตพาขึ้นมาขวาลูกนี้ต้องเซฟไว้ครับเตชิน ก็ ต้องดูครับลูกนี้ บัณฑิต ขวาลูกนี้ก็โดนเตชินปฏิเสธออกไปครับ ภัคพงศ์ ให้กับสุภโชค สุภโชคขยงมาลูกนี้โอ้โห นี่ครับทีเด็ดของสุภโชคครับบอลครับ นี่ครับจะดีดนะครับ สุดท้ายบอลไม่ตรงกรอบครับ ไหลมาครับดิษกรยัดมาเก็บบอลได้ เข้าสายมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสุดสวยครับบัณฑิตแสงพานิชครับโอ้โห มาแล้วครับประตูที่3ราชพฤกษ์ยิงไม่เต็มนะครับดูอีกครั้งครับ สายของบัณฑิตแสงพานิชครับ สวยสดงดงามครับลูกนี้ ราชพฤกษ์ยัดมา วิ่งตามทางมามีพื้นที่แล้วเข้าขวาลูกนี้ ยังติดเตชินครับ ดูอีกครั้งครับ นี่ครับเตชิน ไปติดเตชินนะครับลูกเซฟแล้วก็โดน คานเด้งออกมาก็จะแก้ไขออกมาครับเซนจอน สุภโชคตวัดมาโดนสวนแล้วอาชิตะ พามาอาชิตะขวามีพื้นที่ปาดไปเสาสองเรียบร้อยไม่ลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห โดนไปเซนจอนยังได้อยู่ปั๊มกันอยู่ครับพาขึ้นมาครับณัฐวุฒิเพื่อรอเสาสองลูกนี้โอ้โห มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ ดูอีกครั้งครับ แปลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ทางสุปกรณ์ครับเสียดายเลยครับเจ้าตัว สุภโชคจะหล่อครับโดนตัดไป ราชพฤกษ์ปาขึ้นมา ขวาแล้วมีพื้นที่โอ้โหจะป้ายไปเสาสองยังไม่แม่นครับ นี่ครับเจตนาจะไปที่เสาสองครับ สุดท้ายบอลโดนเตชินอ่านได้ครับ ชัยสิริชัยลูกนี้โดนราชพฤกษ์ดักไว้ อย่างได้ครับลูกนี้ ณัฐวุฒิไปเพื่อนไหลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ บัณฑิตแสงพานิชครับประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้ครับแล้วให้ราชพฤกษ์ขึ้นนำเป็น4-1ครับ ดูอีกครั้งครับไหลให้เลยครับบัณฑิต ซ้ายลูกนี้ ทิศทางดีมากครับ ผ่านตัวทางเตชินเข้าไปเลย ก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับในคู่เปิดสนามคู่แรกนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับเอาชนะมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น4-1นะครับ